สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูไพ่คลายเครียดกันนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อในใจเขามีเราไหม ในใจของเขาคนนั้นมีเพื่อนๆไหมนะคะ เอมิลี่ไม่ค่อยได้มานะคะ แต่ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามากันสามกองค่ะ มีกองผีเสื้อกองม้าหมุนแล้วก็กองลิลลี่ค่ะ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ขอให้คำทำนายที่ดี คำทำนายที่เป็นบวก ตรงกับเพื่อนๆนะจ๊ะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในใจเขามีเราไหมนะคะ มาดูด้วยไพ่นางฟ้ากันค่ะ เพื่อนๆอยากได้ใบไหนคะ เอาว่าเป็นใบนี้แล้วกันค่ะ ในใจเขามีเราไหม ในใจเขาคนนั้นมีเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อไหมนะคะ unlikely ค่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะจ๊ะ แล้วยังไงมันเป็นอย่างนั้น ไพ่บอกว่าแทบจะไม่เลยจ้ะ แทบจะไม่มีเลย ทำไมเป็นเพราะอะไร เอมิลี่ขอดูต่อนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองผิด หรือว่าคิดว่าไม่ใช่พลังงานของตัวเองนะคะ สามารถเลือกกองใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเอมิลี่ขอดูหน่อยนะคะว่าเพราะอะไรไพ่ถึงตอบแบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ เอมิลี่รบกวนกดหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนประจำที่ยังรอกันอยู่ รบกวนกดสองนะจ๊ะ ทำไมเขาคนนั้นถึงแทบจะไม่มีเราในใจเลย ขอดูหน่อยนะจ๊ะไพ่จ๋า ขอพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ Seven of Wands ค่ะ เจ็ดไม้ แล้วก็ Knight of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ Two of Wands ค่ะ สองไม้ แล้วก็ Page of Wands ค่ะ หนึ่งไม้ ไพ่เจ็ดไม้ขึ้นมาบอกว่า ไพ่เจ็ดไม้ขึ้นมาบอกว่า ณ ขณะนี้เขาอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรีบหาเงินก็เป็นได้นะคะ มีไพ่ Knight of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้มาคู่กัน ไพ่บอกว่าตอนนี้เขากำลังยุ่งกับงานกับเงินค่ะ กำลังสารวนเรื่องงานเรื่องเงินไม่ได้ว่างเว้นเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเว้นระยะสักพักหนึ่งมีไพ่ Two of Wands ขึ้นมา บางคนอาจจะเป็นคนที่เว้นระยะกันอยู่แล้วนะขณะนี้ก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่เว้นเขาก็อยากเว้นก่อน ตอนนี้มือพันกันแล้วจ้า ไม่ว่างเลย ยุ่งมาก Page of Wands ขึ้นมาบอกว่า แต่ก็ยังอยากคุยด้วยนะคะ อยากคุยด้วยไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่อยากตัดสินใจอะไรตอนนี้ยังไม่ว่างยังไม่พร้อมเลยจ้า มาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ควรไปต่อไหม ควรคิดมากไหม ควรลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ มาดูกันจ้า เอาใบไหนดีคะ เอาใบนี้แล้วกันจ้า ไพ่บอกว่า there's something better นะคะ มีบางอย่างสำหรับเพื่อนๆที่เหมาะสมกับเพื่อนๆที่ปังปุริเย่กว่านี้นะคะ มีสิ่งที่เหมาะสมกับเพื่อนๆกว่านี้ ดีกว่านี้ ดีกว่าความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้นะคะสำหรับพลังงานหนึ่ง ส่วนอีกพลังงานหนึ่งก็คือกับคนนี้แหละ แต่ว่าสถานการณ์ต่างๆ เหล่านี้จะดีขึ้นนะคะ ในวันข้างหน้า แต่ว่าตอนนี้ขอให้อดทนและผ่านพ้นไปได้นะจ๊ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน เอมิลี่ไม่ได้มานานเลยนะคะ ขอเช็คก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาฟังใหม่ รบกวนกดหนึ่งจ้า ส่วนเพื่อนๆที่เป็นแฟนประจำนะคะ ที่ยังรอคอยกันอยู่ รบกวนกดสองจ้า มาดูกันเลยค่ะ ในใจเขามีเราไหม มีเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนไหมนะคะ มาดูกันจ้า เอาใบนี้แล้วกันจ้า Don't stop ค่ะ Don't stop คืออะไรคะไพ่คะ อารมณ์ประมาณหยุดคิดถึงไม่ได้เอาออกจากหัวไม่ได้ค่ะ หรือว่าพลังงานอาจจะสลับกันก็เป็นได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคิดถึงเขาไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้ค่ะ หยุดคิดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องหยุดสิคะ ไปต่อค่ะ รักมีไว้คลั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คของกันนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นที่เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนึกถึง เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ ขอแม่นๆตรงๆ แล้วก็เป็นพลังงานบวกนะจ๊ะไพ่จ๋า มาดูกันเลยค่ะ Queen of Cups ค่ะ เขาเห็นเพื่อนๆเป็นสตรีชอบดื่มสุราหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่นะคะเอมิลี่ล้อเล่นค่ะ Two of Pentacles ค่ะ สองเหรียญ Nine of Cups ค่ะ Eight of Swords ค่ะ แปดดาบ เขามองว่าเพื่อนๆ เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่ดูแลเขาดี เป็นคนที่เอาอกเอาใจและเข้าใจเขาเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีคอมมิตเมนต์กับเขาชัดเจนแล้วนะคะ เขาอาจจะดูเจ้าชู้ไปหน่อย อาจจะดูกรุ้มกริ่มไปหน่อย แต่จริงๆแล้วเขามีเพื่อนๆอยู่ในใจ มัดเอาไว้แบบนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนกับใคร ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกกับใครขนาดที่จะลงลึกเหมือนกับเพื่อนๆนะคะ อาจจะดูเหมือนไปแอลคนนั้นไปแอลคนนี้แต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดจะยาวกับใครนะคะ คิดจะยาวกับเพื่อนๆคนเดียว แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กันชัดเจนนะคะ เก้าถ้วย หมายถึงว่าเขารู้สึกดีกับเพื่อนๆนะคะ รู้สึกดีกับเพื่อนๆมาก เขามีใจให้กับเพื่อนๆแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาติดปัญหาบางอย่าง ที่ไม่สามารถที่จะมี commitment กับเพื่อนๆ ณ ขณะนี้ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มี commitment กัน ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมี commitment แต่มีความรู้สึกที่ดีให้อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะมีข้อความอะไรฝากมาถึงเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ ข้อความเหล่านี้นะคะ เอมิลี่ทำขึ้นคนเดียวค่ะ แต่ขอให้ข้อความเหล่านี้ตรงกับความรู้สึกที่เขาคนนั้นอยากบอกเพื่อนๆ แล้วก็ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ มาดูกันเลยจ้า ชุง คนคุยค่ะ บางรายอาจจะเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ ณ ขณะนี้รักแท้ไม่ต้องการอะไร มีความรักแท้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ต้องการอะไร บางคนก็ติดอยู่ในโซนของโซนที่เรียกว่า friend zone ค่ะ เข้าง่ายออกยาก อยากมีวันนั้นกับคุณ คนคุยคนนี้อยากมีวันนั้นกับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็มีรักแท้ให้ ยังไม่ต้องการอะไรมาก ขออยู่ friend zone ไปก่อน ยังมีความลังเลอยู่ค่ะไพ่สองเหรียญก็ขึ้นมานะคะ ไพ่แห่งความลังเลยังไม่แน่ใจยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ขอคิดทบทวนก่อน แต่รู้สึกว่าเพื่อนๆหอมจังค่ะ ใช้น้ำหอมอะไรกันคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้ววันหลังมาดูไพ่กันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นมีเราในใจไหม ในใจเขามีเราไหมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาฟังกดหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมานานแล้ว รบกวนกดสองจ้า มาดูกันเลยค่ะ Don't stop นะคะ ไพ่ออกมาเหมือนกับกองที่สองเลยค่ะ Don't stop ค่ะ ในใจเขามีเราไหม ในใจเขามีเราแบบว่าหยุดคิดถึงเราไม่ได้ หยุดนึกถึงเราไม่ได้ เอาเราออกจากหัวไม่ได้ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานสลับกันก็เป็นได้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ หรือว่าหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกรณีที่สามก็ได้นะคะ อาจจะคิดถึงกันทั้งคู่ก็เป็นได้จ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าณขณะนี้เขาคนนั้นที่เพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นึกถึง เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ เพื่อนๆจะแวะไปดูกองที่สองด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาเหมือนกันเลยจ้า Don't stop เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ค่ะ มาดูกันเลยจ้า Page of Pentacles ค่ะ แอบคบเด็ก แอบรักเด็กหรือเปล่าจ๊ะ Knight of Cups ค่ะ เทรนเด็กมาแรงค่ะ Temperance ค่ะ The Hermit อืม เด็กมาอ้อยแล้วเงียบหรือเปล่าจ๊ะ เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะไม่ได้อายุน้อยกว่า แต่อาจจะหน้าเด็กก็เป็นได้ มีพลังงานของความดูอ่อนเยาว์กว่าวัยก็เป็นได้ค่ะ มีความสายหวาน สายแอล สายอ้อยเบาๆนะคะ แล้วก็เงียบ เงียบทำไม ขอดูไพ่ขยายนะคะ ขยายทุกใบเลย เขาจะเอายังไงกับเพื่อนๆกันแน่ทำไมเงียบ ทำไมนิ่งณขณะนี้รู้สึกอย่างไรกันแน่มาดูกันจ้า King of Swords ค่ะ King ดาบ Knight of Swords ค่ะ อือหือ Judgment ค่ะ Seven of Wands ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกมีใจให้กับเพื่อนๆค่ะ เขาปิ๊งปังเพื่อนๆนะคะ เจอแล้วก็ปิ๊งปังเลยค่ะ รู้สึกดี รู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์อยากเข้าถึง อยากรู้จัก อยากทักทาย เห็นแล้วฮอร์โมนทำงานค่ะ รู้สึกดี แต่ว่าในเวลาที่เขาอยากจะเข้าหาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาเหยียบเบรกอะค่ะ เหมือนมีใบแดงอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องเหยียบเบรก เหยียบเบรกความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน ยังไม่อยากรีบร้อน ยังไม่อยากไปไวนะคะ บางคนอาจจะเงียบไป เพราะว่าปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่าง เหยียบเบรก เพราะว่าปัญหาส่วนตัวของเขาเองก็เป็นได้นะคะ ไพ่ Seven of Wands ขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรค อาจจะเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นอุปสรรคของชีวิตของเขา ณ ขณะนี้ก็เป็นได้นะคะ เลยทำให้ยังไม่พร้อมที่จะมารับผิดชอบความสัมพันธ์ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่โฟล โฟลพอนะคะ ยังไม่อยู่ในจุดที่สบายใจ ยังไม่อยู่ในจุดที่จะมีความสัมพันธ์ณขณะนี้ได้นะคะ ขอเหยียบเบรกสักพักหนึ่งก่อนแล้ว สถานการณ์ต่างๆ ถ้าดีขึ้น ถ้าดูแล้วลงตัว ถ้าดูแล้วไปต่อได้นะคะ ค่อยมาเหยียบคันเร่งกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอคำแนะนำดีๆให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ด้วยนะจ๊ะไพ่จ๋า ขอคำแนะนำที่เป็นบวกนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า ใบนี้ค่ะ Opportunity ค่ะ Trust ค่ะ แล้วก็ใบนี้ละกันจ้า Abundance ค่ะ ไพ่บอกว่า opportunity ค่ะ จะมีโอกาสที่ดีนะคะ โอกาสที่ดีทางความรัก หรือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องอื่นๆ ก็เป็นได้นะคะ เรื่องการเงิน การงานก็เป็นได้นะคะ จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาสู่เพื่อนๆนะคะ ขอให้เปิดโอกาสให้ตัวเอง รับพลังงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดนะคะ ขอให้เชื่อมั่นค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าตัวเองจะได้รับแต่สิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งนี้ ไม่ว่าเขาจะเงียบไปเพราะอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เชื่อเถอะค่ะ เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่เพื่อนๆในไม่ช้านะคะ ขอให้เปิดรับพลังงานดีๆไว้ อาจจะเป็นเขาคนนี้ที่มาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่มีความสุข โอกาสดีๆในชีวิตให้กับเพื่อนๆ ก็เป็นได้นะคะ เมื่อเขาแก้ปัญหาของเขาเรียบร้อย หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นก็เป็นได้นะคะ ที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ ไพ่ออกมาดีมากนะคะ เพื่อนๆจะได้รับความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆ และโอกาสดีๆ ในทุกๆด้านตามที่เพื่อนๆเปิดใจรับ เปิดใจให้จักรวาลส่งพลังดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความเชื่อมั่นนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ แล้ววันหลังมาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ